อย่าดูถูกบุญนี้ว่ามีน้อย จะไม่ต้อยตามต้องสะท้องผล เหมือนตุ่มน้ำวางหงายรับสายชน ย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลงศรัทธาอันประเสริฐย่อมก่อให้เกิดความผาสุกความเจริญ เพราะว่าศรัทธานั้นแหละ เป็นแหล่งกำเนิดเกิดขึ้นถึงความสุข วันนี้คุณโยมสองท่านนำถังบุญมาออมบุญมีคุณโยมป้าข้างหลังนะครับ คุณป้าสมนึกก็ได้ 329 บาททางบุญสร้างพระหลวงพ่อสมหวัง แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ คุณโยมวารินสุวรรณสิทธิ์ได้ 1226 ครับ ต้องขอเจริญพรคุณโยมทุกท่าน ทั้งสองท่านเลยที่ได้นำถังบุญมาแกะนับเพื่อร่วมสร้างหลวงพ่อสมหวัง เพื่อร่วมเข้าในกองบุญลูกนิมิต และอีกไม่กี่วันนะครับ 27 พฤศจิกายนนี้ก็จะเป็นวันสำคัญ 1 ปีมีครั้งเดียวก็เรียกว่าเป็นการละทาน งานกฐิน 27 พฤศจิกายนนี้ เชิญชวนที่วัดสมหวังนะครับ เจริญพร